แข็งแรงมาก นั่นนั่นนั่น จูดกันในตะกร้า พี่แพน เจ๊อยู่นี่ พี่แพน เจ๊อยู่ในห้องแมวเหมียว อิ่มข้าวไหมคะ นี่หนูชมพู อิ่มข้าว อิ่มข้าวครับผมน่ะ อ้วนจุ๊บจุ๊บ อ้วนจุ๊บจุ๊บ ไม่ได้เช็ดหน้าให้หนูชมพูอยู่ อ้วนจุ๊บจุ๊บ อ้วนจุ๊บจุ๊บ ใช้ถุงเท้าขึ้นขาด้วย หนูชมพู หนูชมพู อะตุ๊ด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  อะตุ๊ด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  หนูชมพู นี่หนูอะไรคะเนี่ย หนูอะไรชอบเล่นกระโปรง จะมาเล่นกระโปรง จะมาเล่นกระโปรง น่ะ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  จีจูดกันน่ะ แกล้งกันน่ะ น่ะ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  ใครแกล้งใคร เล่นกันดีๆ เล่นกันดีๆ หนูวัวน้ำเงินน่ะ อันนี้หนูวัวม่วงเหรอ วัวม่วงเหรอ วัวน้ำเงิน วัวน้ำเงินน่ะ โอ้ คนนั้นก็แอดเวนเจอร์อยู่ในตู้ครับผม